ขนมจีนกุลมาศจัดเวลาบาลานซ์ชีวิตลงตัว ขอเบรกลูกคนที่สองก่อน หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปเป็นพักๆ สำหรับคุณแม่วัยรุ่นลูกหนึ่ง ขนมจีนกุลมาศ อดีตศิลปินค่ายกามิกาเซ่ เพราะต้องใช้เวลาบาลานซ์ชีวิต ดูแลครอบครัวและลูกชาย วัยกำลังเริ่มโต ซึ่งวันนี้ขนมจีนแอบแย้ม คิดถึงวงการบันเทิง และพร้อมกลับมาทำงานทั้งละครและงานเพลง โดยล่าสุดได้แอบไปเซ็นสัญญากับค่ายเพลงหนึ่ง เพื่อเตรียมออกซิงเกิลภายในปีนี้แน่นอน โดยขนมจีนเปิดใจว่า ตอนนี้ชีวิตก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะนะคะ เรียกว่าชีวิตเปลี่ยนดีกว่า เพราะว่าแต่ก่อนเราก็จะเน้นทำงานเป็นหลัก ก็มีแค่ครอบครัว มีแค่สามีภรรยา แต่ตอนนี้มาเป็นบทบาทคุณแม่อีกหนึ่งอย่าง มันคือหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่กว่าอื่นสิ่งไหน แต่สำคัญ เราก็ต้องบาลานซ์ให้มันดี กับทุกบทบาทที่เราได้รับ ความคิดค่อนข้างเปลี่ยน เราก็ต้องเอาลูกเป็นหลัก ส่วนคนที่สองขอพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ ขอทำงานไปก่อน ขอทำสิ่งที่เรารักสักแป๊บหนึ่ง อีกสักปีสองปีแล้วค่อยว่ากัน พูดถึงช่วงนี้หุ่นแม่แซ่บมาก คือเราก็จะพยายามจะดูแลตัวเอง แต่ก็ถือว่ายังไม่เท่ากับคุณแม่ท่านอื่นที่มีแพ็คขึ้นมา คือเราก็ทำให้ได้อย่างดี เท่าที่ทำได้ และก็ออกกำลังกายตามปกติ ถามว่าพักหลังจะโชว์เซ็กซี่บ่อย ก็เวลาไปทะเลมันก็มีนิดหน่อย มันก็เป็นความสุขของคุณแม่คนหนึ่ง บางวันก็ถ่ายรูปเล่น มันเป็นชีวิตของคุณแม่จริงๆ แต่ตอนนี้เราก็ต้องเลี้ยงลูกไปก่อน และเร็วๆนี้จะหวนกลับมารับงานในวงการบันเทิงแล้ว ล่าสุดเพิ่งเซ็นสัญญากับค่ายเพลงไป และปีนี้ก็จะมีการทำเพลงแน่นอน เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ส่วนงานแสดงก็กลับมารับเหมือนเดิม ก็ยินดีมาก เพราะตอนนี้กลับมาเปิดรับแล้ว เพราะก่อนหน้านี้โควิดมาทั้งสองรอบ และก็เลยเว้นไว้ก่อน แต่ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้น สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ